ทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีแล้วก็อีลอน มัสก์ได้เข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อนอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันคือมันคือการการเร่งปฏิกิริยานะครับมันเร่งปฏิกิริยาอาจจะเป็นการ เปลี่ยน direction ไปอาจจะมีการเปิดประตูบางประตูให้เปิดหน้าต่างบางบางบานให้มันบานให้มันให้ให้มันมองเห็นมากขึ้นอย่างกลต เกนสเลอร์เนี่ยก็จะป่ะก็คืออย่างสี่ปีที่ผ่านมา พรรคเดโมแครตเนี่ยก็จะไหมมันใส่ fiction หลายๆเรื่องก็จะป่ะมันใส่ fiction ก็คือก็คือมีการรวมหัวกันเขาเรียกว่า Operation Choke Point อะไรเงี้ยที่พยายามจะ shutdown อะไรที่เป็นแบงค์ไหนที่เป็นคริปโตแบงก์ก็ปิดแม่งไปเลยก็คืออะไรต่างๆเนี้ยก็คือ
อ่า
ฝ่ายอำนาจรัฐเนี่ย ไม่ได้ friendly เพื่อนำไปสู่ การเปลี่ยนแปลง นำไปสู่การการ adopt ความจริงที่ที่ซาโตชิได้สร้างแต่ถามว่าแล้วแล้วทำไมก็ต้องต่อสู้แล้วทำไมก็ต้องขัดขวาง แน่นอนก็มีอยู่เรื่องเดียวก็คือต้องมีใครบางคน ที่มีอำนาจ เสียผลประโยชน์
อืม
ก็เราก็รู้ว่ากลุ่มนั้นก็คือกลุ่มก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงก์ระดับใหญ่ หรือกลุ่มที่รวมตัวกันบริหารเฟดต่างๆเหล่านี้ถูกไหมครับก็คือทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จงเชื่อเสมอว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งจะเสียผลประโยชน์ คนกลุ่มหนึ่งมักจะเป็นคนกลุ่มน้อย แต่มันจะมีเครื่องมือใหม่เทคโนโลยีใหม่ ที่กำลังจะมา empower คนส่วนใหญ่ ที่จะพาไปสู่พาราดีมที่ที่มันยุติธรรมกว่า ให้ทุกคนสามารถจะแข่งขัน ในการ ในการอัปเกรดตัวเองหรือหรือสร้างผลลัพธ์ทางทางเศรษฐศาสตร์ปรับปรุงคุณภาพชีวิตตัวเองมันจะเป็นแบบนี้เสมอแต่ว่าคนโดยเฉพาะคนกลุ่มที่เป็น gatekeeper คนที่ต้องการจะรักษา system เดิมเพราะเพราะชีวิตมันดีดี แต่ชีวิต เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยชีวิตมึงอะดีดีแต่มึงมาดูชีวิตกูสิ ทำไมเมื่อก่อนน่ะคนคนเดียวสามารถที่ออกไปทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่ใช่ลูกคนเดียวนะแน่นอนเมียคนเดียวลูกห้าลูกแปด
อืม เออเมียเมียโหเมียน่าจะฟังอยู่นะพี่พี่ชิดเมียของเราสองคนเนี่ย
เฮ้ยเราต้องเก็บเก็บแต้มเสมอ ใช่ไหม
<laughs>
ลูกห้าลูกแปดพ่อยังทำงานคนเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
อืม
วันนี้เป็นไงเออทั้งผัวทั้งเมียไปทำงานใครดูลูก
โอ้ ใช่ใช่
ไปจ้าง แล้วมันยังเอาตัวไม่รอดเลย เห็นไหมอ่ะแล้วมันทำไมแล้วทำไมมนุษย์มันต้อง
อืม
suffer ขนาดนี้ขนาดที่ว่าเรามี advance ทางเทคโนโลยี เราเพิ่ม productivity ด้วยเทคโนโลยี คำว่า productivity คือหมายความว่าเวลาเท่าเดิมผลิต output ได้มากขึ้นหรือของหนึ่งชิ้นใช้เวลาน้อยลงในการผลิตนี่คือคำว่า productivity แล้วเรา innovate ไปเพื่ออะไรเราสร้างเทคโนโลยีไปเพื่ออะไรแต่ทำไมเราไม่ได้รับ benefit แต่ทำไมเราไม่รับ benefit จริงๆแล้ว ถ้า ไม่มีใครมาคอยเอาเปรียบสมาชิกในสังคมเนี่ย เผลอๆทำงานคนเดียวไม่ต้อง full time ก็ได้สามวันก็โอเคแล้ว แต่วันนี้กลับไม่ใช่ไอ้นี่คือสิ่งที่สิ่งที่พิชิตว่า สมาชิกส่วนใหญ่ มันลำบากขึ้นมันก็เลยไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ ที่ไม่น่าจะไปต่อได้ แล้วมีใครสักคนที่ที่จมูกอาจจะ sensitive สติปัญญาอาจจะ sensitive กล้ามเนื้อทางจินตนาการอาจจะ sensitive ก็คิดว่าสัตว์เรามาเรามาผิดทางนี่หว่าอะไรเงี้ยถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนแปลงพิชิตถามว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเกิดจาก ideology ก่อนแต่ ideology เนี่ย จินตนาการเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ไหมไม่ได้เพราะเราไม่สามารถจะให้ทุกคน participate take action ได้เพราะโลกเปลี่ยนเมื่อเรา take action สรุปว่ามันต้องรอทุกครั้งมันต้องรอเครื่องมือเสมอมันต้องรอ tools มันต้องใช้ engineer ในการ create tool tool นี้เกิดขึ้นมาตั้งอยู่บน principle ของ ideology ที่จะ empower คนส่วนใหญ่ นั่นคือหน้าที่ของเทคโนโลยีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ empower เพื่อทำลายเพื่อกำจัดไอ้ gatekeeper โลกก็เป็นแบบนี้มาเสมอ แล้ววันนี้ gatekeeper ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เป็นคนพิมพ์เงินประเทศที่เป็นคนควบคุมระบบการเงินอันนี้ก็เป็น gatekeeper ย่อยลงมาในระดับประเทศเรา โครงสร้างการเงินโครงสร้างแบงก์มันก็มี gatekeeper นั่นหมายความว่ามีคนต้องการจะเปลี่ยนแปลงอำนาจของ gatekeeper ก็เลยเป็นที่มา System ที่เราคงจะพูดถึงก็เลยเป็นที่มา
อืม
ของ Bitcoin ก็เลยเป็นที่มาไอเดียของของของซาโตชิ แต่ถ้าคนไม่เข้าใจ concept นี้มันคิดว่า Bitcoin มันคือคริปโตมันคือหุ้นตัวหนึ่งมันคือ digital asset เหมือนกับ digital asset อีก สองหมื่น ตัวเพราะมันไม่รู้ที่มาที่ไปว่าจริงๆแล้ว โลกกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่
อืม ถ้าผมกับแฟนถือ Bitcoin อยู่แล้วกำลังจะแต่งงาน นะควรขาย Bitcoin ที่ร่วมกันถือมา แล้วไปแต่งงานดีไหม คลิปผมเริ่มเห็นหลายคู่นะเห็นเขาสินสอดเป็นเป็น Bitcoin เลยอะ แต่นั้นไม่น่าจะขายนะนั้นเดาว่าน่าจะเป็นในเชิงสัญลักษณ์
ถามว่า พิชิตถามว่า พิชิตถามว่า ตอนไม่แต่งงานแม่งรวยอยู่ดีๆพอแต่งงานปั๊บแม่งจนเลยอะไรเงี้ย อย่าแต่งงานดีกว่าครับอยู่กันอย่างเงี้ยไม่ต้องแต่งหรอก
อ่าเขาจะแต่งแล้วพี่ชิด <laughs> ณัฐพลเนี่ย
เออก็เก็บ Bitcoin ไว้สิ แข่งแล้วแต่งแล้วมันต้องรวยเว้ย
เออ
ไปขาย Bitcoin มันก็จนสิ
เออ เอออาจจะเป็นในเชิงสัญลักษณ์ผมเห็นหลายคู่ไงที่เขาปริ้นแบบเป็นรูป Bitcoin ใหญ่ๆแล้วก็เอามาตั้งแทนสินสอดอะนะสาม
เออ
Bitcoin ห้า Bitcoin บ้างแล้วแต่อ่า
วางไปเลยเก็บไว้ให้ลูกอะไรเงี้ย พี่ชิตบอกแล้วว่าเรื่องเดียวก็คือเราจะไม่มีวันขาย
อืม
Bitcoin เป็นเด็ดขาดเพราะมันไม่มีอีกแล้ว แล้ว วันนี้ Bitcoin ขึ้นมาห้าแสนสมมติว่าวันหนึ่ง Bitcoin ขึ้นมาห้าแสนดอล เฮ้ยสัตว์ ขายขายขายกันใช่ป่ะมันก็จะมีคนใจอ่อนอย่างมึงมึงแล้วก็มึงอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ แปดหมื่นไม่ขายแต่แสนกว่าจะขายอ่าสำหรับบางคน แสนไม่ขาย
อืม
สองแสนห้าขายครับอ่าสำหรับบางคน สองแสนห้าไม่ขายล้านดอลขายอ่าสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนอย่างพิชิตไอ้เหี้ย สิบล้านเหรียญกูก็ยังไม่ขายก็จะ
อืม
เพราะมันไม่มีอีกแล้ว
อืม
หมดแล้วหมดเลย แต่มึงบริหารจัดการยังไงเพื่อจะไม่ขายนี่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 คือจบ
เออ
ทำอย่างไร
อ่าอ่า
อยู่มีชีวิตอยู่อย่างมั่งคั่งมีชีวิตอยู่อย่างดีมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่มีคุณภาพ ตัวเองมีคุณภาพครอบครัวมีคุณภาพตระกูลมีคุณภาพทำอย่างไรโดยไม่ขาย Bitcoin อ่า ไอ้นี่ต่างหากนะที่เราต้องต้องคิดใหม่เพราะเราก็ต้องสอดส่องคอยดูว่าว่าว่ามีใคร
อืม
create playbook นี้ รอดูรอดูพี่ชิดเชื่อว่าแต่ถ้าคนยังไม่เข้าใจก็แค่ขึ้นมาแสนดอลแม่งก็ขายแล้วใช่ป่ะแล้วก็มานั่งเศร้าทีหลังตอนที่ Bitcoin ขึ้นมาห้าแสน แล้วมันจะต่างยังไงอะตอน Bitcoin ขึ้นมาล้านขาย เพราะซื้อมาแสนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีก็ต้องอาจจะไปซื้อกลับแสนห้าหรือสองเออแสนล้านห้าหรือสองล้านมันจะต่างยังไง
อืม
story เหล่านี้เราก็ฟังมาเป็นร้อยร้อยรอบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่มี lesson learn